สวัสดีครับทุกคน วันนี้วิ่งเสร็จแล้ว แต่ระหว่างฟังไปฟังพอดแคสต์ที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้เริ่มทำ นั่นก็คือหนึ่งที่ใส่ก็คือการตื่นเช้า หรือหนังสือที่ว่า The Miracle Morning ความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นอยู่ที่กิจกรรมยามเช้า ที่ผมจะมาฝากวันนี้ก็คือกลยุทธ์ในการตื่นเช้า คนหลายคนพยายามอยากจะตื่นเช้าแต่ตื่นไม่ได้ หรือขนาดตั้งนาฬิกาปลุกเราก็ยังไม่ยอมตื่น โอเค ผมมาฝากข้อที่1คือ ตั้งปณิธานก่อนนอน เราพรุ่งนี้จะทำอะไร ตั้งไว้เลย แล้วเราตื่นแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องไปทำอะไร 2 ตั้งนาฬิกาปลุกให้ห่างจากที่นอนเพื่อลดการกด snap หรือนอนต่อ 3. ดื่มน้ำก่อนเลย1แก้วเพื่อทดแทนน้ำในร่างกายที่ระหว่างนอนเราเสียไป 4. ลุกไปแปรงฟัน 5 <coughs> เปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกายหรืออาบน้ำเลย รับรองว่า5กลยุทธ์นี้จะช่วยให้เพื่อนๆตื่นเช้าได้อย่างสำเร็จแน่นอน โอเคผมฝากอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าใครเป็นคนติดกาแฟก่อนที่จะแปรงฟัน ต้มกาแฟดื่มได้เลยเพราะผมก็ทำเช่นกัน เป็น6กลยุทธ์ละกันที่ผมฝากไว้ รับรองตื่นแน่นอนฝากให้คิดบ๊ายบายครับ